ฮัลโหลสาวจ่อย เอ้า อีนาวมึงบ่ได้ไปนำเขาติ
เขาบอกว่าบ่ได้ไปพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
ไปหยังคือบ่ได้ไป
ว่าบ่ได้ไปแบบว่าสุคนไปแต่เขาเสะเอื้อยไป
เขาชวนมึงอยู่
ย้อนอยู่เขาจะบอกอยู่หามบ่ได้ไปพี่น้อง <coughs>
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ที่เดินไปใส่ว่า
เจดามนะ
อืม
ไปเฮือนเจหน้าแดง
เออ
เฮ็ดบุญศีลกินทานอะไรประมาณนี้แหละ
ไปเถอะเอ้ย
มึงเป็นหยังจะบ่ได้ไปน่ะ
ส่งให้ ส่งให้ลงหน้าพี่น้อง
มึงคงบอกเหตุผลมาแซะ
แต่บ่ได้ไปพี่น้องเลยแล้วลงพื้นที่
สาวจ่อยผู้น่าสงสาร
แกงหน่อไม้จ้า
ไม่ได้ไปงานกับเขา อีนาวมึงกูก็ได้ว่ามึงไปนำเขาเลยสะดอก
อืม
งานหยังก่องานแต่งซะบ่
งั้นขอจ้าขอจะบ่าวจะสาว
งานขอ
แม่น
กูก็ได้ว่างานแต่งอีกสะดอก
ขอจะบ่าวจะสาวพี่น้อง มาขี้หูเด้
เอาผัวแหละ
อืม
เอา
สาวปานพี่น้อง
อืม
อาผัวอะไรจ้า คือเอาไว้แต่ว่า
ห่วยเขาอยากเซิงเนาะอีเหน่าอันนี้
อืม
มึงได้สะเฮ้ยบ่ได้ไปหาหล่ออมบ่
ตัว บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย คิดว่าไปดำนาบ่าวดาวอ่ะ โทรศัพท์เบิ่งก่อน
มันดำอยู่มื้อนี้นะ
ว่า
น้ำมันยังบ่ทันเบิดบ่เนาะ
เมื่อ เมื่อกับปัสสาวะทรายสองมื้อเลย <coughs>
เป็นอะไรไปอั่นดำนาซอยหญ้าน่ะ แย่งการกับอีเอื้อยจะสวัสได้
ว่าเพิ่น
เออคือจังว่ามีผู้บ่าวหลายคนบ่มาดำซอยสุนะ
อันเด็กหน้าข้างใกล้กันกับนาวาไซเด้ ลานเรา
ผู้บ่าว
อืม
แซวจังว่าได้
แซว
บ่ได้กินติ
โอระยะ
ฮะ
ระยะ
<laughs>
ระยะพี่น้อย
พี่น้องเขาย้าน เขาย้านกระเทย
เอ้า
โอ้มันก็บ่บอกว่าโอ้เจ้าสิย้านข้อยหยังเดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าม่วน
บอกอยู่เมื่อวานว่าโอ้ยจะเสียอย่างคนคือการว่าเออจะสิย้านเห็นยังวะ
อืม
บ่ย่านผู้สาวหาเอาซะเนาะ
ข้อยกิ
ไม่เกี่ยวกับผู้สาวหยังวะ
นมาหลายแล้วยังบ่ว่ามันคือบ่รีวิวให้เขาฟังแหน่
ก็ ว่าไปเอื้อย อย่าที่รักที่รักที่รักหัวขยานที่จะ ขยานผู้สาวขยานผู้สาวเขาเห็นพี่น้องเลย
หล่ออยู่บ่
รออยู่ โอ้แล้วมีผู้สาว
บ่อันบ่ผัวมึงน่ะผัวมึงบ่ได้โทรมาติ
แล้ว โทรมาอยู่
ผัว ผัวที่มึงลากไปกินมื้อนั้นใด
โทรมาสองเถื่อแล้วว่าคาดำหน้า หาดำนาบ่
โทรมาแล้วมึงบอกไปเลยว่าโอ๊ยจะมาโทรมาหาข่อยดอกบอกแข็งนะว่าแนวนี้
เอามือได้ไปดำนามือว่าไปเจอกันอยู่ผัวทางบ้านของปังอ้าวผมมาจากไสนะ บ่ตอบแล้วมายิ้มใส่เอออีกมาเล่นโทรศัพท์พี่น้องบ่เห็นผู้ว่า
อืม แน่นั่นแหละเออ
ไปสองคนดอกเอาไปใช้ว่าลืมถามซะว่ายิ้มใส่เซย เอา
นะเฮาบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเฮาเข้าใจว่าไปนำมันแม่น้องเทนกับสาวเอื้อย
บ่
เขาขี่รถฮุนไดไปบ่แม่นติพวกเจเขาเรามาสอนเอานี่เออมาจอดเอา
เออ ที่เราก็ที่เราไปห้องปะโลดเฮ้ยว่าบ่แม่ของแท้เลยว่าปะโลดว่า
อืม
ถ้าปานบอกพวกแข็งพี่น้องเอ้ย
ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกดอก จะลงหายลงหน้าพี่น้อง
กูสิไปหลอกนี่กูสิได้ไปบ่เนาะเฮ้อบรรยากาศแบบนี้นะ
อืม
หืม
ฝนตกแรงพี่น้อง
มาอีกแล้ว
แกงหน่อไม้พี่น้อง อืม
แกงหน่อไม้ก็มีแนวใส่ยังใครได้เนาะ
แกงหน่อไม้ โอ้น้ำมันอยู่ว่ะ
มึงเบิ่งดูว่าอยู่ในแอ่งเนี่ยมันมีหยังวะ
ใช่
นี่ แอ่งนี่มันมีหยัง
อืม ไปหาหน่อไม้กับแม่สองคนพี่น้อง มาจากใต้ซอดเหนือ ค้นหาหลายว่า
โหคนหาหลายแล้วสู้ยังได้หลายส่ำนี้
หลาย
แสดงว่ามันออกหลายหรือสา
ก็คนทางได้ ใครว่าคนห้ามพี่น้องเปียกเด้อ
ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยจนมันแห้ง หน่อไม้มันก็ออกเซย เนาะ
นะ
คิดว่ามันสิบ่ออกเด้
ว่ากี่สิว ก็ไปได้อาหารแล้วมัน
บางทีแท็กลูกอีสะแดก
ใครหน้าวะ
นางบ่ได้ไปนางก็เลยสิมาแกงหน่อไม้กิน
โอ้โหพี่น้องจ้า
แกงแล้วก็กินโลดมึงนะกูสิไปหาหลอกล่ะ
แกงหน่อไม้จ้า
กูจะไปเลาะแล้ว บ่ได้โทรหาบ่าวสวยบ่
บ่มึงไปดำหน้าว่าใส่มือเพิ่นโทรหาพี่น้อง เออแชร์คลิปให้เด้อเพิ่นว่าโอ้ยมึง บ่มีเวลาแชร์ให้ว่า
เจ้ามาให้ข้อยกินก่อนวันนั้นนี่ ข้อยจั่งสิแซ่
แล้วว่า เออสิแชร์ให้ว่า
อืม
โทรมาว่าเสียงปากเมียยำๆๆอ้าวเมียแต่ว่า ลอยวางสายพี่น้อง ว่าเฮิงแต่ว่าเมียเขามาเว้าเอา
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเวลาเว้ากับผู้ชายนะครับมีเมียเขาเลยปบเตอปบเตินนะได้
อาจจะโทรหาพระสันอาโทรหาพระเจ้าแล้วว่า
อืม
พระเจ้าโทรหาขอได้ว่า
อืม
ว่าท่านก็ว่างซ้ายทางไหน
<laughs> วางซ้ายแบบบ่สั่งเลยวะ
เออ
อีหนาวมึงเอ้ย
ว่าคือแต่ดำหน้าว่าโทรมาเอาไผเยอะโทรมาบ่ว่าเพิ่น โทรมาเสียงเมียโอ้ย
จะแม่นสาดเนาะ เวลาสิโทรหากระเทยกาอย่าให้เมียอยู่นำไล่สู่พวกผู้ชายนั่น
เสียงเมียว่าหนูอภัยพระสันเอา ป้าพระติดเต็มหมอ
จับหมกพริกน้ำติดดินี่
ฮะ
ต้มหมกพริกลงใส่น้ำบ่
มาแล้ว
มียานางด้วยเดี๋ยวนี้นะ
จังว่าเด้อ
ไปเบิ่งดูหันในตู้เย็นนะ
ต้นเย็นจ้ะ คือจะนั่ง
นางไปหากับสาวอุ้ย มาแกงกินกัน ฝากไปเทิงผู้ชายเวลาสิโทรหากระเทยนั่นอย่าให้เมียมาใกล้ กระเทยมันย้าน ก็ฮู้อยู่ว่าศัตรูของกระเทยน่ะก็คือเมียของผู้ชาย
จะได้เห็น
มีเซยบ่ มึงแสก หนาวมึงก็จนแห้งบ่ได้เบิ่งดู
จะทำกันได้
อ๋อ พี่เออ โอ้สภาพ
อืมก็
ยานางหั้นนะ
พอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่หักบ่เขียว กลายเป็นดำ
ว่าโทรมาว่าเสียงเมียกับ โอ้ยแบบวางสายไปบ่คัน
ยังบ่เว้าว่าเจ้าให้เมียเจ้ามาเว้านำข่อยหาสิแตกยังบ่เดี๋ยวนี้ แม่เขาสิมักเมียเจ้า
ธนากร
อืม
โทรเฮิงตัวเอาพอมาเมียรับโทรศัพท์เอา
บ่ไหวเด้อนะสูโทรไปเพิ่นเมียหาโทรศัพท์นี่เนาะ
วางสาย วางไปบ่คันไปหยัง
อืม วางไว้บ่ ว่า
วางปรับเลยเจ้า
วางสาย
อืม
บ่ตกลงมึงได้กินผู้เดียวบ่มื้อนั้นหรือสองคน
กินทั้งอาทั้งน้อง
<laughs>
ว่ามื่อมั่มให้เพิ่นเข้ามาว่า
มึงเอาอ้ายไปตอนใด
เอาตอน อีเอื้อยได้อีเอื้อยมันไปเหยียบว่าท่านละอายไปก่อนตอนมากับอานไปตำลังมัน
อีเวนสุ
อ้าวข้างเด้ข้างโอ่งใหญ่เขาเด้
ลาก ลากกันไปลากกันมา มึงบ่ไปเบิ่งนะยามกลางเว็นน่ะมันแปลนส่ำอิหยัง
อืมแล้วไปเบิ่ง
ยามกลางคืนเหรอวะมันอันมืดมันหยังอันนี้เด้แปนโพดโพ
อ้าวบอกว่าปะมันก็ปะ
ปลากะปลาโลด
อืม ยังสิยากอุตส่าห์ อืม เขาชวนไปไปห้องน้ำเข้าไปนำรถ เรื่องง่ายเขาชวนมันไป
บ่ขึ้น
บอกคืนโอ้ยกินเบียร์
อมจนเมื่อย
จนเมื่อย จนฟ้าว่ากินเบียร์กินน้ำแกงห้วยลายไปแล้วบ่เกี่ยวกันดอกว่า เมื่อยอม
<laughs> ของมันเมาจนเซหน้าเซหลัง มันจะไม่มีอารมณ์ได้จั่งใด หนาวมึง สูน่ะฮะได้กินแต่คนเมาแล้วสูน่ะ
บ่กินซะแล้วมันสิบ่มาบ่
เมาก็เมาโพดเมาโพผู้ชายกับพี่น้องเอ้ย
บ่กินแต่บ่ายเที่ยง
เมาจะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว สิว่าแนวซะ
ไปได้ไปอาปากจับป่องโอ้ยจิเจแล้ว
สิตายแฮง
คอยรู้หาผัวมึงตายบ่ใช่ บ่ตุตาข้าว
ฮะ
คำพุกมันน่ะตุตาข้าว
ตามมานะ
มันเลอะแล้วมันแบบมันเมาแห้งอะไรนะ
<laughs> มื้อนั้นนะสู้อัน
โอ้ย
ซื้อได้กินเป๊ปซี่มาเขาอยู่มื้อนั้นนะ
อืม กินกาแฟ โอ้ย
พี่น้อง
ปวดโค
พี่น้องเอ้ยจากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิ
ไปนะจ้า
โอ้ย เฮาสิไปเล่น สภาพ พี่น้องเอ้ยสภาพฝน
เขาสิแห้งมันก่อน
ก็มาได้รีวิวนะจะเห็นภาพพี่น้องเอ้ยเรื่องผู้ชายนะ อีหยังอีน้อย พายบักดำ ย่างมา
อืม
มึงย่างมาบ่ดำ ฮะ
ลักษณะวะ
มึงย่างมาติ มึงย่างมาบ่ อ๋อ หน้ามึง
นี่มันก็แพงพี่น้องเอ้ย กุ้งถึงยาง
น้ำมันก็แพง
แม่น โอ้ยนาง
เขาสิมาง่ายอยู่นี่นะ มึงถามเขานะ
จักเขาคืออะไรได้ยินว่าเขาพวกแค่สิมาแต่มึงแค่มัน
สิไปอยู่หยังกะดอกกะเดี้ยแท้สิไปกินอีสัง
เมื่อวันเกิดเมื่อสิไปเจ้ามาริวมาสิว่าจะเตรียมไปเขา ว่ากินหมูกระทะโอ้ยเขาบ่ได้ไปพี่น้อง
สาวจ่อย
ฮะ
มาชิว่าเขาจากมื่นแหละ
ข้าวยาง
วันเกิดอัน สาวลอยออกบ่ได้จัดซ้ำ
ซาลอย แม่น
สาเหตุที่บ่ได้จัดนะคือหนึ่งคือแบบ เสียงดังบ่ได้สองก็คือ มันเบิดงบหั้นแหละ
อืม
ของใช้จ่ายมื้ออั่น งาน ขอส่งกันน่ะก็เบิดไปหลายเติบมึงสิเผาสาวจ่อยหยัง
หลาย วะ
สบายดีป่าลุง
ข้าวกูยัง
มาดาม
ข้าวกูยัง
บ่ได้มาเผาหรอกก็อยากเล่นซื่อ
มา แม่ มันคือยาว
อย่างเอาแล้ว
มันมีรถ
อีพอขี่รถไป
เอาคือรถสองคัน
สองคันเลย
ดำมาออกประเทศให้บ่าวนะ
นี่
จะครอบหัวแล้วผมหัว
นั่นๆๆเทวางโน่นๆน่ะก็ได้ ให้งัวมันมากิน
มันได้จะ
นั่น เทยามไปข้างหัวนะ ฝนคือสิตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยพยากรณ์อากาศเราก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เออวางนั่นแล้ว นั่นแล้วเออบ่นั่นแหละ บัดงัวมันมาให้มันกิน มึงดำหน้าแล้วมึงน่ะ ไผสาดำน่ะน้องซิโน่นะ
น้องดำนะ
ย่านว่าดำงัวควายสิได้ปล่อย สิได้ไปอยู่ดำสภาพจังซี่นะ
ไม่รู้แหละ
กูบ่อยากขี่รถใหญ่ไปนะบ่มีบ่อนจอดนะ
บ่มีนะบ่มีรถบอลจอดแค่ๆเท่านั้น
อืม มีบ่อนจอดยังไคแล้วจังสิได้อยู่แบบสบาย อันนี้รถ
รถ
กินกำลังแซ่บๆเพราะว่าไปถอยรถอีกเลย
ไปถอยรถอีกแล้ว
โอ้โห โอเคขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตาม
จ้า
ฝากส่องสาวจ่อยนำพี่น้อง
ติดตามพี่น้องจ้า
ส่องน้องดำ
ทำดังอะไรปะลุง
อืม
ฝากเบิ่งฝากส้ม
ฝากส้มหลายๆอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นำแหล
ฝากส้มเวลา อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องดำแน่เด้อ
เข้าไปข้างคน
บ่ขอดไปใส่นี่
นี่หนังตา
เมื่อคืนนี่ก็ไปพิธี
เอาเข้าไปถ่าย
มีงานบ่
งานแล้ว
บ่ไปประกวดซิตี้
เข้าไปถ่าย
มีดีเจ
นะ
เมื่อคืนนี้
เออ
คือบ่ฮู้ซะ
ว่าดีเจมาก
ดีเจก็ดิ ขอสายดีเจลง
คนลายอยู่
หลายอยู่ ทั้งดีเจมานะคนหลาย